สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมเป็นสองทามวันนี้อยู่กับพี่เฟรมไปทามแล้วก็ปอนนะครับผมนำมาทั้งหมด3 คนเลยนะครับเป็นภาพซึ้งจริงเราได้อยู่บนครบหน้าพร้อมตา
แย่ แต่กว่าแต่ละคนจะมาได้ตายกันหมดทุกคนแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอ้ว้าว
ไม่น่าเลยเ
แม่
สุดยอดเลย
ดี๋ยวนะ ทำไมเรามาอยู่ในนี้เนี่ย
เอาในนี้นะจะเป็นห้องรับแขกเดี๋ยวเพิ่งตีกันสิพวกมึงใจเย็นก่อน
นี่ห้องรับแขกเดี๋ยว
นะ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับผมซึ่งห้องนี้นะครับเราจะต้องไปเจอกับกู
เฮ้ย เดี๋ ยวใครนอนด้วยกันน่ะ
นี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเอาแล้วเอา
ใครนอนด้วยกันน่ะ
เอ
แล้ว
้
นี่เลย
ย
ทำอะไรกันวะเนี่ย
สองคนนี้แน่เลยเนี่ยสองคนนี้แน่เลย
ก็คิดกันเองแล้วกันนะครับ มาทุกคน
โอ้ยนี่มันอะไรอะโกเลมยักษ์
มาจ้ะ ไปไหนวะน่ะ
โกเลมยักษ์ว่ะ
เย้ย
โกเลมยักษ์ว่ะ
เฮ้ยแล้วทำไงระเบิดมันเหรอ
ไม่เราจะไม่ไประเบิดโกเลมยักษ์เราต้องฝ่าด่านโกเลมยักษ์เว้ยซึ่งวิธีการ
เฮ้ย
โอ้
กดเริ่มคือกดปุ่มนี้เลยนะครับเพื่อเริ่ม
ไหนอะ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
วิธีการ
ไหน
มึงร้องอะไร
กดปุ่ม
เอ้ย ไม่ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
กระผมนี้เหรอ โอ้
ฟ้าผ่า ไหนอะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะกดปุ่มมาพี่เฟรม
ไปทางไหนไปทางไหน
กดปุ่มมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอะปุ่มอยู่ไหน
ปุ่มในห้องนอนพี่
เอาเลยกูลงไปข้างล่างเฉย
หาย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้คือ
กดปุ่มตัวนี้เรียบร้อย
เอา
อ้าว
อ้าว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อ๋อกดปุ่มป้ายกดปุ่มป้าย
กลับมาโอเค
โอเค
ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแน่จริงก็ผ่านไปให้ได้สิไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่เอาล่ะกินโคลาก่อนที่จะไปไหม
นี่ยัง
ไหนอะโคล่า
นี่โคลา โอ้เอ้ยผมชอบเป๊ปซี่ว่ะผมไม่ชอบโค้กลาก่อน
ว้าว เอ้ยนี่จะกินคุ้นๆเนี่ยคนนี้
ไม่คุ้นหรอกนะไป
อ๋อไม่คุ้นเหรอโอเค
อะไรอะ
อ๋
เปิดได้เราทำ
อตาย
เร็วถาม
ช่วยกูด้วย
จะเปิดไม่มีทำไม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้นี่คนไปยิงมันเลย
ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะ
ไป
โอเคทุกคนซึ่งการผ่านด่านนี้นะครับเป็นการผ่านด่านที่ยากมากนะครับผมเพราะแบบมัน
นี้ เออไปแล้ว
โอ้ย
ยากมากเลยทุกคน
รอ
ดูดิมีคนตกไปแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สุดยอดเลยวะ
ด่านแรกเป็นด่านกระโดดเว้ย
ไปทำไงต่ออ่ะเอาทางนี้
อ่ะแล้วไงอ่ะ
ไปพี่ไป
เฮ้ยมาแล้วว้าว
ไอ้ทามอย่าเพิ่งรีบทามอย่าเพิ่งรีบรอคนหนึ่งก่อน
อะไรนี่ไปไง
อ๋อ
อันนี้นี่ไง
อ๋อนี่ฝั่งนี้
ขึ้นมาพี่
ไปปุ๊บ
นี่ผมได้ของมาแล้ว
เอ้ยแมงดาผ่านว่ะ
ขึ้นมาปอน เอ้ยปอนเร็ว
เอ้ยเอา
เอ้
เอ้ยสุดยอดว่ะ
ไปเลย
ยของในกล่องใครเอาไปหมดไอ้ทามไปหมดเลยเหรอ
อ้าว อ้าวเหรอ ไม่เห็นมีบอ
โอ้
พี่เอา
กว่าต้องเอาชิ้น
เหี้ยว่ะ
ของในกล่องของในกล่อง
เดียว
เร็วแล้วพี่เต้เราอยู่
เปลี่ยนมาของในกล่องก่อนพี่ของในกล่องตอนนี้นะ
เฮ้ย
ไหน
ครับผมมันจะเป็น
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ย
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อุปกรณ์มาสู้กับพี่เต้นะครับผมซึ่งเราต้องผ่านพี่
สุดยอดเลย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้โหด
ไปดิ
เริ่มมาเกิดอะไรตรงไหนวะเนี่
เฮ้ยพี่เต้โหดพี่เต้โหด
ดูอันตรายว่ะทุกคน
ย
ปิดก่อน
ผมว่านะเราควรที่จะเอ้ยเราต้องวิ่งไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
รอ
อ้า
ตายมึงตาย
เอาไงดีวะพี่เฟรม
เอ้าพอมันไปแล้ว
ไอ้ปอนไปแล้ว
มันรอดไปแล้วมันรอดไปแล้ว
เอ้ย
พี่เต้ทำอะไรเราไม่ได้โอ้ยโอ้ย
ไอ้ปอนรอด ไอ้ปอนรอดได้ไงอะ
โอ้ยปอรอดได้ไงวะ
อ้าวไปไงวะ
เมื่อกี้พี่เต้เอาพี่เต้ไม่ทันแล้ว
อ๋อมันมีทางแอบ
มันทำไม
เอาพี่เรา
ทางแอบ
ทำไมเดินออก
ขึ้นไม่ได้
ซ่อน
ตรงนี้
ไอ้นี้อันนี้จะเป็นนี่พี่อันนี้เป็นรู้สึกเป็นเขาวงกต
บอกล่องหน
เขาวงกตล่องหน
ใช ใช่
นี่ เออตีขวาอะไร
อ้าว
เหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้วไอ้ปอน
เริ่มใหม่กันหรอก
ไม่ได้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 มันไปไม่ได
อุ้ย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 
มีคน้ตายไปทางไหนอะไอ้ทำ
นี่เราตายฝั่งนู้นแน่ๆเลยฝั่งนู้นแน่ๆเลย
เออว่าทางนี้ทางนี้ดิทางนี้ดิเชื่อผมเชื่อผม
เดี๋ยวคนนี้
เฮ้ย ให้กระโดดได้ด้วยวะ
เฮ้ยพี่เฟรมฉลาดเหรอพี่เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเย
พี่เฟรมฉลาด้ว่ะ
สุดยอดเลยว้
ไปไงไปไงโ
ไอ้ทามห้าม TP
าวโอ
ย
ห้าม TP เอ้า
ดีบีดีบีดีบีให้มันข้ามเดินมาดิ
ห้ามมาปามาพี่ให้ปอนมาเองเราห้ามมา TP
เฮ้ยเอา
มาเองปอนมาเอง
ไปข้างหลังนี่ไปข้างหลังไปข้างหลัง
ไอ้ทามมาเองด้วยไม่ต้อง TP มาเลยทาม
ว้า
เอ อ
เดี๋ยวมา นี่เว้ยเมื่อกี้เราเห็นเขามาทางนี้เว้ย
เฮ้ยไปได้ว่ะไปได้มาได้ว่ะเย้
เอ ย
เอ่ อ
ไอ้ปอนฉลาดกว่าไอ้ทามเว้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้กลับไปที่เดิม
อะไรวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ปอนฉลาดกว่าไอ้ทามอ่ะทุกคน
กันล่ะไปกันล่ะ โอ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ย
อันนี้คือ เราต้องเข้าเขาวงกตที่เรียกกันว่าเราต้องผ่าด่าน
อ๋อ
Iron Golem ไว้ทุกคนนะรู้สึกว่าเป็น Iron Golem ยักษ์ใช่ปะอันนี้เอ้ยอย่าเพิ่งรีบเปิดดิรีบผมมึงอะเดี๋ยวก็ตายหรอก
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
โทษครับ
ทำอย่างไรให้ลิงตกจากต้นไม้ครับผมอันดับแรกคือตัดสระอีออกที่ลิงออกจะเหลือลงอันดับที่สองคือเดี๋ยวมันก็ลงมาเอง
อันนี้มันก็ลงไปเองแหละ
เดี๋ยวก็ลงมาเองไง
เออเห็นไหม
อะไร
เห็นป่ะเห็นป่ะเอาดูก็ทำง่าย
อันดับที่สองครับผมนาฬิกาอะไรหาที่สุดนาฬิกายืมเพื่อนกับนาฬิกาหาย
นาฬิกาอะไรหายากสุดเหรอนาฬิกาหายดิ
เออยืมเพื่อนยืมเพื่อน
ยืมเพื่อนยืมเพื่อน
ไปเลย
ยืมเพื่อน
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออ
โอ
เดี๋ยวนะ
้
อะไรของมึงเนี่ยปอน
ประกาศหาเนี่ย
อันดับที่สามคนสร้างแบบหล่อไหมหล่อมากกับไม่หล่อ
ตัวตายตัวแทนว่ะ
ไม่
เออ
ไม่หล่อ
หล่อ
ไม่หรอก
ไม่หล่อ
เออ
อะไรกูตอบตามความจริง
ไม่หล่ออ่ะไม่หล่อยังไงก็ไม่หล่ออ่ะเออ
แต่เป็นคนจริงก็ไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่ความจริง
เอ้ยกินโค้กก่อนกินโค้กก่อนเลย
อ่ะ
อุ้ย
คุณดู
แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เหนื่อยนะ
เราก็ไปได้เลยนี่
กินโค้กหน่อยไหม
เอ้ยกินน้ำหนึ่งไหม
อันนี้รู้สึกนะครับผมว่าเราน่าจะเป็นต้องหาสิ่งที่เรียกว่าโค้ดลับนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ
โลกลับเหร้อวะนี่ไง
ย
5
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้
โค้ดอะไรพี่โค้ดอะไรพี่
ไม่เห็นเลย
ใช่เหรอ
เอา
อันนี้มี 1
นี่ไงสองไงสองสอง
โอ้อะไรวะอะไรวะ
1 8 5อ่ะพี่เราพิมพ์ก่อน
นี่ไงคำถามอ๋อคำถาม
5 1 8อันนี้จะเป็นอันนี้เท่าไหร่วะพี่เฟรมคิดดิ
นะ
อุ้ยน้ำอะไรโคตรแรง
ก็ 4 บวก 4
8
ลบ4 บวก 4ก็ได้0 0 บวก 4ก็เท่ากับ4ไง
ไม่มันเป็น4 บวก 4ก็8สิอะไรคุณ
อ๋อ
เราต้องนับตามจำนวนบวกบวกลบลบ
คูณ0 บวก 4
อืม
1
ได้0น่ะ
อันนี้เก้าอันนี้เก้าอันนี้เก้า
ใช่ปะหรือว่าได้1
9เหรอบอล อันนี้ 8อ่ะแปลว่ามี9ม
เออ
เดี๋ยวดูดิฝั่งนี้มีอะไรไอ้นี่9ว่ะ
ี 5ทำไมมันเลขมันดูแบบแปลกๆวะ5 8 2 9 1 8ดูดิ
กูออกไปได้
ทำไมอันนี้ไปไม่ถึงวะ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บจัด
เฮ้ย
อะไรโคตรมั่วแล้วเนี่ย
เราต้องเอาเลขอะไรวะเอาเลขอะไรวะทำ
ไม่แน่มันอาจจะต้องเรียง
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไงเขามันมีป้ายบอกอยู่อัน
ตามป้ายก็ได้นะเป็นหนึ่งสองแล้วก็
นี้คือหนึ่งสอง
อะไรอย่างเงี้ย
5คนที่ทำขี้เกียจคิดก็คือ5ไง
1 2 5 8 8 9อ่ะลองดู1
อ่ะ
2 5 8 8 9
ไม่แน่อาจจะ18แล้วก็29แล้วก็
1 8 2 9
อันนี้เท่าไหร่นะ
5 8
ไม่ทำให้ ดูดิทุกคน
เฮ้
<laughs> ทำไมทีมเรามันโง่อย่างนี้วะเนี่ย
อ๋อนี่ไง 8 9 8 5 8 8 9
อะไรวะ
เอ้ยเราต้องตามนี่ไงเลขประตูพี่เนี่ยเลขประตูอันนี้8ใช่
เฮ้ย
ใช่
ป่ะ
อันนี้
8 9 8 9และอีก2อันต้องเราเอาเว้ย8 9 5 8ไม่ใช่
9 อันนี้5ไง 5 5อะไร
กูบอกแล้วดู
9
8
ป้ายมึงพวก
5
9
มึงไม่ดูกันเหรอ
5 5 0นี่8 9 5 0ดิ
8 9 5 0ไม่ได้
อันนี้ครับอันนี้คือชั่วโมงใบหวยนะ
อ๋อแบบ
8 9 8 9แล้วว่า8อันนี้ไม่ใช่0อันนี้คือ8พี่อันนี้คือ8ผมรับประกันได้
ครับ
ใช่ปะ
เว้ยใช่อันนี้คือ8 ชัวร์ๆนะ
อ๋อ ใช่เปล่า
ใช่ดี นี่ปั๊บ
0 บวก 4
ผมขอดูใหม่ก่อนมันก็เป็น8นะ
อ๋อ มันได้12ปะ
ไม่ดิ8ดิ
ใช่ปะเดี๋ยว
ไม่แน่อาจจะสี่ก็ได้นะเว้ย
8 9 5 8
8 8 ลบ 4
8 9 8 5อันนี้9 จริงเหรอปอน
ดูครับมาดูว่า อันนี้9อันนี้9กูดูเข้าไปดูกูดูใหม่ก็ได้อะเพื่อความแน่ใจ
อ่า
9
9 เนาะ
อันนี้ 8 9 5 1 6เปล่าดูดิ
9แล้วก็มีจุด2จุด
เอาหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
8 9 5ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมรู้แล้ว
อะไรยังไง
ยังไงวะ
ลบ เจอบวก
ยิงงูๆกันอยู่เนี่ย
8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 5เปล่า8 9 4 5นี่ไง
ฮะ
อ๋อเลย
เคทำไมได้วะ
ผมไปคำนวณใหม่อีกรอบนึงพี่รู้สึกว่าบวกกับลบมันชนกันอะไรเงี้ย
กูรู้มึงใช้เครื่องคิดเลข
อื
ไม่ได้ใช้
ม <laughs> เอา
อุ้ยไอปอนตาย
อะไร
ไอ้เว้ยมีคนเฮ้ย ท้ายิงตก
เฮ้ย
เอ้า
ทุกคนผมแบบอัจฉริยะครับน้องๆเรียกว่าแบบพี่นี่เป็น
<laughs> ไม่น่าเลย
เย
อัจฉริยะด้านเลขค่รับโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อ้อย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 
เลขเกรด4อ่ะทุกคน
อะไรกันเนี่ย
ไอปอนตายไปแล้ว
โอ
ให้มัน้ตายไปแล้ว
ม่อนมึงทำกูนะมึงทำกูนะ
ตายแล้วพวกคุณนี่กระโดดกันยังไง
พี่ยังไม่ทำอะไรเลย
ตอนไหนไฟมันจะหมดวะเนี่ย
ไปทำกลับมาก่อนทำกลับมาก่อนเราไปช่วยพี่เฟรมกับไอปอนก่อนเร็ว
ตอนไหนพี่ไฟจะหมดอ่ะ
ต่อสะพานเร็ว
อุ้ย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 
โอ้
มึงนี่มึงช่วยใช่ไหมเนี่ยนี่ช่วยจริงเหรอ
<laughs>
พี่มาช่วยแล้วพี่
ไม่ ไม่ โอ้ยเอา
แบบ
อุ้ย
ไปตก โอ้ยกู
ไม
ก็ได้
จม่
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนไปไปไป
อ้า ไม่นะ
เราผ่านอันนี้ไปด้วยกันดีกว่าทุกคน
โอ้ยเลเซอร์เกี้ยว
เอ้เลเซอร์คู่
โอ้ย
อุ้ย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 ทำไง
โอ้โห
เอา
เอาเอาแตก
เออ กูขอโทษแล้วกันนะทุกคนนะผมจะผ่านไปให้ทุกคนดูเองนะ
โอเค
เล
นี่
ไอ้ปอน
เอ้าเดี๋ยวกูยังไม่ติด
ต้องกด shift ต้องกด
ทำไมกูยังไม่โดนเลย
ไง
โอ๊ย โคตรยากเลยว่ะเลเซอร์คู่ใจ
อะไรอ่ะโอ้โอ้
บางอันเรามองไม่เห็นด้วยนะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้มันแล้วมันบั๊กอะ
โอ
เออนั่นแหละแบบ
้มันบัก
ย่า
นั่นแหละ
เกินดี
โอ้โห ผมนี่เก่งจริงๆเลยว่ะ
ไหนไปได้ปะ
โอ๊ย
เนี่ยดูดิผมผ่านแล้วเนี่ยทุกคน
อะไรวะเนี่ย
โอ้ดู
อะไรกันวะครับเนี่ยโอ้
ไอ้ปอนทำไมต้องมาช็อตกูวะ
เป็นไงผมผ่านมาถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยปั๊บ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 เอ้ยผ่านแล้วว่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ผมผ่านแล้วผมผ่านแล้ว
เอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเหมือนกันพี่ผ่านแล้วเหมือนกันไอ้ปอมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูรอมันก่อน
ขาดแล้ว
อะไรอีกวะ
อะไรได้
นี่เรามาดูความสามารถของปอนดีกว่าว่าปอนจะไอ้ทามลงมาก่อนไอ้โง่ดิโอเคเราดูความสามารถของปอนนะครับว่าปอนสามารถผ่านเลเซอร์คู่ใจของเขาได้หรือเปล่า
อันนี้ ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยโอ้โหเดือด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 
เอออ่ะ โอ้ถ้าเมื่อกี้มันใจเย็นลงมานะโอ้โหได้เลยอ่ะเมื่อกี้
ปอนลงไปปอนเออ
เออ
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดเดินมาเลยเดินมาเลยอย่าโดด
เฮ้ย กดชิปกดชิปกดชิปเดินกดชิปเดิน
เดินมาดิเดินมาไม่ต้องกดชิปก็ได้
เดินมา
นะ
โอ้กว่าจะผ่านให้ตายไป
ก็ผมมันเทพอะครับ
ผมเทพอะครับเนี่ย
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
ผมเทพ
อันนี้รู้สึกว่าเราก็ต้องสี่อ๋อคำใบ้คำ
หนึ่ง
อ๋อมันเป็นคำใบ้เหรอ
ใบ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อันนี้ 5
โดดทุกหลุมเลยเหรอโอ้ย
อันนี้5
พี่เฟรมอะไร
อันนี้สอง
อันนี้สี่
2 5 4 8มาขึ้นมา
โอ้ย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 
2 5 4 8ทุกคนประตูเปิดแล้วครับ
แต่
รอด้วยครับรอด้วยครับตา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 ยครับ
เอ้สุดยอดเลย
เปิดตายวะ
ตายเลยครับ
ไม่นะพี่
เฮ้ย2548จะเลย
2 5 4 8 ปีเกิด
แล้วไอ้นู่นไปได้ไงเนี่ย
มันเป็นปีเกิดครับว่า2548 น่าจะเป็นปีเกิดคนทำ
โอ้ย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 
น่าจะเป็นเปิดคนทำแน่ๆเลย
แมปแน่เลย
เออชัวร์เลย
เออ
นี่แค่ตายแล้วหนึ่ง
ไปแล้วจังหวะนี้
ได้มึง
เอ้ย
อ้าว
ทำกูนะทำกูนะ
กูทำพี่อะไรวะมึงทำตัวเอง
ก็ทำมึง ดูเลยเข้าแล้วต้นคนอื่นคืออะไรวะ
เอออ้อ
ดี
เฮ้ยพี่ทำตายอีกแล้วพี่
ดู
ไม่
วู้
คนตายวะ
ทุกคนมาเร็วๆ
ไอ้ตรงนู้นมันไปกันอะ
ทำไมต้องมีปากกลัวไม่เข้าใจเลยใครคนคิด
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ทำไมวะก็ปลากลัวแบบออกจะสนุกไงใครๆก็ชอบกันปลากลัวเนี่ย
ไม่เขาคิดไม่ออกเขาคิดอะไรไม่ออกไงปักกลัวไว้ก่อน
<chuckles> เหรอวะ กู <chuckles>
โอ้ย
เฮ้ยพี่เฟรมผ่านมาได้ยังไงวะ
เกือบ แน่นอนแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับผม
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดเลย
นี่ฝึกฝีมือมาแล้ว ผมฝึกกับอาจารย์ม่อนมาครับ
เอ้ย
โอ้ใช่เหรอเนี่ย
สงสัยคลิปการฝึกนี่
ได้
เออ
เรียนรู้ได้เยอะนะเนี่ย
แน่แน่นอนแน่นอนแน่นอนพวกมึงทำอะไรมาเนี่ย
พยาเอออือหือ
มึงเล่นอย่างนี้นะมอนมึงเล่นอย่างนี้นะ
<laughs> เอ้ยปอนกูว่ามันก็ต้องเอามึงไปฝึกบ้างแล้วอ่ะคลิปฝึกปอน
เออ
<laughs>
<laughs>
ฝึกปอน
เออ
เอา
ให้กลายเป็นยอดปอน
เฮ้ยนั่งรอแล้วเนี่ยนั่งรอแล้วเนี่ยนั่งรอแล้ว
ปอนพวกกูนั่งรอนะปอน
จบแล้วปิดคลิปได้แล้ว
ไม่ยังไม่จบไทม์ยังไม่จบ
เออ
ยังไม่ปิดอีก
เฮ้ยเนี่ยกูตีกองรอแล้วเนี่ย
เอ้ยเรานั่งดูบุคคลข้างล่างก่อนนะ
นี่ กูอุ้ยคลิปนี้ต้อง1 ชั่วโมง
บ้า
มันจะ1 ชั่วโมงได้ไงปอน
เย้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
<laughs> ตกตาย
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
อะไรวะ
อะไร กูกลับมาที่เดิม
ไอปอนโดดมาแล้วโดดมาแล้วกูรอดิ ทุก
ปอนไม่ได้
ไปเลยไปเลย
คนครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปอนด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก 3,000 ไลค์แล้วกันนะครับกำลังใจปอนจะมา
<laughs>
โอ้มึงรอดแล้วเหรอปอน
ปอน ปอนแล้วก็เฮือมาตายแก้ว
อะไร
ก็ 3,000 ไลค์ทุกคน
บอกแล้วอะไรก็ได้
ไม่น่าเลย
กำลังใจปอนจะโผล่มาแล้ว
ถ้าถึง 3,000 ไลค์ไอปอนมันจะผ่านนะทุกคนนะ
อะไรก็ได้ยกเว้นปลากลัวเนี่ย
ทุกคนครับกดไลค์ให้กดไลค์คลิปนี้ใน10 วินาทีถ้าไม่กดไลค์ปอนจะตก10 9
<chuckles>
6
นี่
5 4 3 2 1
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
ล่วงล่วงล่วง
เย้ทางลัดว่ะ
ทุกคนกดไลค์แล้วไอ้ปอนทุกคนกดไลค์แล้วมึงไม่ตก
ล่วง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
เอาเว้ย
โอ้ยทุกคน
อ้าว
โอ
กดไลค์ช่วยกั้นว่ะมันผ่านเลย
ผ่านได้ไงวะเนี่ย โอ้สุดยอดเลย
ได้เรียนรู้อะไรจากแบบนี้บ้างครับคุณปอน
ไม่ เมื่อกี้พี่คิดแขนช่วยไหมพี่ทำจะตีผมตกอะ
เฮ้ยนี่
<chuckles>
เฮ้ยแย่ว่ะแย่ว่ะ
มือกีตาร์เนี่ยไอ้ยมือกลองเหรอ
เอ้ยมือกองว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่งอะไรเอ้ยโอ๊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 ย
<laughs>
กูมาเกิดตรงไหนเนี่ย
โอเค สรุปก็คือนี่คือภายใน Iron Golem นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างอยู่ใน Iron Golem นะทุกคนนะ
อ้าว
โอ
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบ้แล้วจ้ะ
จบแล้วเออ
เอ้า
สั้นๆ
นั่นแหละมันมี
ไอ้เหี้ยกดยังไม่หายเหม็น
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
เลยจบแล้ว
ก็สั้นๆแหละปอนจะคิดมาก
<laughs>
โอเคทุกคน
แล้วทำไมตีไม่ได้วะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับนะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมไปลาก่อนทุกคน bye นอนละ bye
บาย
กูง่วงแล้ว
เอาเดี๋ยว <chuckles>
<laughs> แม่งชอบโดนบูลลี่ว่ะ
อุ้ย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 ไอ้มอนมึงนะมึงนะ
สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 tim 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12 time VCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ